ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ARM Ranger นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเกียร์ ไม่ใช่เกียร์ดิ เอ้ย เป็นตัวละครนะครับ เพราะว่าผมอยากได้น้องเลมนะครับ อยากได้มากเลยนะ เอามาประดับทีมจะได้แบบเอ้ยมีสีสันนะครับ แบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนมากผมจะมีแต่ตัวผู้ชายนะครับ มีผู้หญิงแค่เนี่ยคนเดียวเองนะครับ นอกนั้นคือผู้ชายแบบโอ้โหรูบอมซัมบี้นะซิกแพคล่ำๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปิดตัวกาชาสักประมาณ ถ้าได้เร็วก็เสียน้อย ถ้าเสียเยอะก็หมดตัวอะไรประมาณนี้ นี่ผมจะเปิดคู่นี้ถ้าผมได้เอมิเลียอีกก็แซบหลายเลยนะครับ เพราะว่าผมมีแล้วนะ แต่ถ้ามาก็โอเคนะ แต่ผมอยากได้นี่มากกว่า เพราะว่า damage ธาตุน้ำด้วย แล้วก็แบบผมไม่มี damage ธาตุน้ำเลยนะ ส่วนมากมีแต่จระเข้นะครับ แบบกระเด็นกระเด็นกระเด็นถอยหลังอะไรเงี้ย ผมก็เลยอยากได้น้องเลมมาประดับทีมนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็อยากได้นะ เพราะว่าเอาง่ายคือผมอยากได้หมดทุกตัวเลยนะ เออ นี่น้องนี้ก็ผมก็อยากได้นี่ น้องนี้ น้องเบียทิสนะครับ เกียร์นางก็เพิ่มโอกาสอยู่ ใครอยากไปสุ่มก็สามารถสุ่มได้ โอเค เริ่มกันเลย ใบแรก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่าผมไม่ว่างนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากอบรมนะครับ อบรมไปอยู่ค่ายนะครับ ไม่ใช่ลูกเสือนะมา โอ้โห ไม่มาเลยนะ มา ก็อาจจะแบบเว้นวันแบบว่าลงคลิปนานหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะกลับมาแล้วนะ ไป ไม่รู้ว่ากดยกเลิกเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ใบที่สองนะครับ มาหน่อยได้ไหม เลมหัวฟ้าน่ะ มาหน่อยเธอฮึบต่อไม้ไหมล่ะ หรือว่ามันหมดเพิ่มโอกาสแล้วมันเอ้ยไม่ใช่หมดเพิ่มโอกาส ตลาดวายแล้วเหรอ ไม่เอานะ มันยังไม่วายสิ เราอุตส่าห์ไปทำจิตอาสามา เราต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมานะ มา เลมออกตัวที่15เธออึ๊บโอ้โหดำน้ำไปหาจระเข้หาปลาหรือไงวะน่ะ ไม่เอานะ เออ8ดาวมาแล้วธาตุน้ำมาแล้วด้วย มา ครั้งที่สี่ใช่แหละ ครั้งที่สี่มาธาตุน้ำเล่ม โอ้โหธาตุน้ำจริงแต่ไร้ธาตุโอ้โหพักก่อนพักก่อนโอ้โหอ่ะ ข้างล่างบ้างอ่ะ25ละ ไป กดยกเลิก2ครั้งดูซิว่า2ครั้งมันจะปาฏิหาริย์จริงหรือเปล่า เห็นทุกคนเปิดกันได้เยอะนะครับ ทั้งเกียร์ทั้งตัวละครเลยผมล่ะ โอ้โหฮิเมะ เฮ้ยผมก็ลืมแล้วว่าผมสุ่มได้เท่าไหร่แป๊บนึงนะผมกดออกไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็50 15 20 25 25ใบละ อีก2ครั้ง อุ้ยจะได้ปะเนี่ย มาเถอะสาธุสาธุ ไม่มีอะไรจะขวางพี่อาร์มแล้วตอนนี้ไป2รอบปาฏิหาริย์ มาเถอะ อยากได้โคตร เล่ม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 ฮึบ อู้ยต่อไม้โอ้สุดเลย สุดเลย โอ้สุดเลย มาทำไมครับเนี่ย อ่ะ30แล้วใช่ไหมเนี่ย ไป โอ้สุดเลยไม้มา2โอ้โห ผมมันจะให้ผมสับไม้หรือไงวะน่ะ GM นะใจดีกับผมหน่อย โอ้โห นักมวย เอ้ยนักมวยเอาว่ะ อ่ะ แถมแล้วกัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าสุ่มไปเท่าไหร่ละอ่ะแถมไปเพราะว่าตั๋ว20ใบก็จะแจกมาวันที่24นะวันจันทร์ มาเถอะมาเถอะ มา โอ้ยดาวินชี เออพอแล้วพอแล้วผมได้ดาวินชีแล้ว มาว่ะเอ้ยโอ้โห พอใจแล้วพอใจแล้วแค่นี้พอแล้ว มันผมไม่ได้เปิดตามล่าไอเลมอ่ะ เอ้ยดาวินชีมาเอา อร่อยแซ่บหลายเลยไป โอ้ดาวินชีผมตัวหนึ่งที่ผมโคตรอยากได้นะครับ มาเฮ้ยสุดท้ายก็ได้ละมา ไปเลยไปเลย เราก๊อปปี้มาโอ้โหแล้วเราก็มี reset อีกโอ้โหแบบโอ้จัดจ้านในย่านนี้เลยนะ อ่ะตัวนี้ออกก่อนนะโอเค เดี๋ยวผมพาไปใส่เกียร์น้องดาวินชีนะครับว่าใส่เซตอะไรกัน ก็มีเซตไม้กวาด1ละใส่ได้นะครับ2คาถาใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่ามันจะปล่อยตัว เร็วแต่ว่า อาจจะบางหน่อยอาจจะตายง่ายหน่อยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะ เนี่ย ค่าดีๆสูงๆเนี่ยแบบว่าประมาณเลือดเนี่ย384เนี่ยเยอะเยอะมากเลย แต่ผมดูก่อนว่ามี ค้อนหรือเปล่าโอ้โหแล้วได้ตัวมาโคตรโกงนะเฮ้ยนี่ไงเรามีเกียร์นี้ ใส่ให้จะโหดเลยนะ เออว่ะ เออว่ะผมมีอันนี้ว่ะ เชี่ยชิบหายแล้ว เอาไงดีทุกคน ให้เอมิเลียของผมแบบ ใส่คาถาเหรอ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมต้องคิดอีกทีนะครับว่าจะใส่อะไรให้นางนี่ ถ้าผมใส่อันนี้ให้ดาวินชีก็จะโหดเลยล่ะ เพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำด้วยล่ะ แล้วก็แบบตรงกับสายพอดี นะ ส่วนเกียร์กลางนะครับ ก็ใส่รองเท้าไปชิวๆไปเราอะ เราใส่แบบ ชิวๆเลย นี่ก็ได้นะ ใส่ไอ้นี้ก็ได้นะ แต่แร่อาจจะใช้เยอะไปหน่อย 1,400นะครับ ใส่อะไร นี่กระเป๋ามีพอดีเราใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มันต้องใหญ่ๆนะครับ แบบว่ากระจัดกระจายใส่เกียร์นะ ไม่ใช่แบบไปใส่ตัวที่เราจะ เก่งตัวเดียวมันก็ไม่ได้นะ มันต้องช่วยกันนะครับ แบบว่ากระจายกระจายเรามีเกียร์เท่าไหร่เราก็กระจายใส่ นะครับ ใส่เซตนี้เหรอ แร่ ดาวินชีเท่าไหร่วะ ถ้าไปหารเล่นของจริงอ่ะ อ่ะ ลองใส่นี้เข้าไปก่อน ใส่เข้าไป แล้วผมก็จะ ใส่ อ่ะ ใส่นี้แหละ เอาไป เดี๋ยวผมถอดแป๊บนึงนะทุกคน อ่ะ มาต่อ เราก็มีคาถาเลย ใส่ให้ เอมิเลีย หูค่าโคตรสูงเลยนะ พลังชีวิต 312 แล้วก็ระยะเวลาที่สร้าง Ranger อู้ 37.2 นะ อุ้ย ไม่ธรรมดานะครับ ใส่เข้าไป ตีก็จะแรงขึ้น เลือดก็จะลดลงมาระดับหนึ่งนะครับ จาก 55 ล้าน หรือ 59 ล้านนี่แหละ เหลือประมาณ 37 ล้านนะ ก็ไม่มีปัญหา ระยะเวลาที่สร้าง Ranger นะก็ โอ้ ก็ปล่อยตัวเร็วขึ้นนะ มา เราไปใส่เกียร์ให้น้องก่อนดีกว่าที่เราถอดออกมาอยู่ไหนเอ่ย นี่ ไป ความแม่นยำของทักษะ ดูดิว่าน้องจะฟาด skill แบบติดทีๆไหม ต้องไปอัปเกรดก่อนนะ โอ้ กบก็เหลือน้อยเกินบางทีนะ ยัดเข้าไปเลย ตัวแบบกังๆนะครับ แบบใช้งานไม่ได้แล้ว อ่ะ แม็กแล้วดีกว่า ไป มา ทีมผมก็จะโหดขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แบบว่า จากประมาณ 60% ก็ขึ้นมาประมาณ 65 ประมาณนี้นะครับ ในลีกล่างๆนะ ไม่ใช่แบบขั้นเทพอะไรอย่างนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอีกทีว่าน้องจะโหดดีแค่ไหนป่ะ เราไปเล่น PVP ก่อน สักตา สักตา นะ มา ธาตุไฟมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โพไซดอน มีตัวก๊อปปี้มา ทีมนี้อาจจะตึงๆมือหน่อย แต่ว่าลองสู้ แล้วก็ดูพลังศักยภาพของเอมิเลียนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะ โอ้แร่ 1,300 ผมว่าผมต้องไปลดแร่แล้ว แร่น้องแบบโหดมากนะ 1,350 นะครับ ดูดิ โอ้โห ก๊อปมาก๊อปมา ผมต้องลดแร่นะ เพราะว่าทีมผมตอนนี้ก็ใช้แร่แบบมหากาพย์แร่เลยนะครับ แบบโอ้ดูพันพัน 1,100 1,300นะครับ โอลิเวอร์ก็1,060นะ โอ้ทีมนี้ก็โอเคเสีย item เป็นหนึ่งอย่าง นี่ก๊อปชินละมานะครับ เนี่ยดูดิก๊อปโพไซดอนอะไรมาเอ่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ มา ก็ เขาก็ตอนนี้ก็พัดมานะครับ เราก็ยังไม่พัดกลับ แล้วก็เราก็ยิง โอ้ยแร่เพิ่มแร่เนี่ยผมจะแพ้ทีมเพิ่มแร่เนี่ยเพราะว่า แร่ผมมันใช้เยอะมากเลยนะครับ ต้องลดแร่สักนิดสักหน่อย เดี๋ยวเดือนธันวาเจอกัน กระดิ่งคริสต์มาสเพราะว่า มันมีลดแร่นะครับ แล้วก็หลบ skill แล้วก็ ต้าน skill หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ผมก็ลืมเหมือนกันเพราะว่ามันนานแล้ว นะครับ ทีมผมก็ก๊อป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 มา เพิ่มแร่ให้มันเพิ่มไป โพไซดอนก็โอ้โหก๊อปมาดู แทงไม่ยั้งเลย ชินละก็ดื้อด้านนะครับ7วิ เรียบร้อย ทีมนี้ก็ชนะ แบบ no item เอ้ยไม่ no item เนี่ยใช้ item หนึ่งอย่าง เรียบร้อย โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ เปิดกาชา ตัวละครรอบนี้ก็อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะแถมอีกใบแล้วกัน แถมอีกใบ แถมใบอ่ะ แถมอีกใบแล้วกันนะ7ครั้ง2 3 4 5 6 7ไป แถมแถมแถมรอบนี้แถม มา ได้ไหม เล่มก่อนที่จะปิดคลิปมา โอ้โหแวมไพร์ไหมล่ะ นอนในโลงศพไหมล่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ผู้ติดตามผมก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ก็อยากให้กดติดตามไปเรื่อยๆอีกนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับผม นอนละ